But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll
เอามีเปิดหมวกด้วย นี่จุดนี้ เป็นไงลาบูบูอ่ะ เห็นหรือยังลาบูบูอ่ะ เขาไม่เห็นลาบูบู เอาให้ดูลาบูบูอยู่ไหน อ๋อ เห็นแล้ว
สำเพ็ง รอยต่อของการช้อปปิ้ง ซื้อหาสิ่งของที่ยังไม่ครบจบทีเดียว ภายในห้างใกล้บ้าน ดังนั้น คลิปนี้เราจะพาหลานน้อย นั่งรถเมล์ไปลุยต่อ เลือกซื้อสิ่งของต่างๆ ในย่านสำเพ็งและพาหุรัดค่ะ สำเพ็ง ศูนย์รวมร้านค้าและสิ่งของต่างๆ มากมาย เป็นแหล่งช้อปปิ้งยอดฮิต ที่อยู่คู่กับเมืองกรุง มาช้านาน และยังเป็นที่ยอดนิยมของนักช็อปทั้งชาวไทย และนักท่องเที่ยวต่างชาติ และนี่คืออีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่แขกน้อยอยากไปสัมผัส และเลือกซื้อหาสิ่งของจากแหล่งช็อปสุดฮิต ที่ว่ามีครบจบทุกสิ่ง ดีจริงต้องสำเพ็ง
เริ่มแล้ว เริ่มสายแล้วค่ะวันนี้ มัวแต่ไปกินข้าวอยู่ วันนี้น่ะ พาผู้สำอาง วันนี้พาขึ้นรถแอร์ค่ะ นี่เลย เป้าหมายคือ บางลำพู เริ่มต้นที่สายแปดเหมือนเดิมค่ะ หนูเป็นพนักงานหรือเปล่าลูกหรือว่าลูกค้าเหมือนกันกำลังจะถามลูกค้า
พนักงาน
ลูกค้าเหมือนกันเหรอคะ
พนักงาน นี่ลูกค้าถามได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าอย่างเนี้ยค่ะตัวตัวช่อนั้นนะลูก ตัวที่เป็นมีดอกมีดอกก๊อปปี้สีแดงอ่ะใช่ประมาณราคา
แบบนี้ใช่ไหมคะ แปดร้อยค่ะ
แปดร้อยเท่ากัน
คนหนึ่งพันห้าใช่ค่ะคนหนึ่งพันห้าใช่ค่ะ
แต่ถ้าตัวนั้นก็แปดร้อยใช่ไหม
อันนี้กับอันนี้ชุดหนึ่ง ไม่ใช่ค่ะอันละอันละแปดร้อยสองอันก็พันห้าค่ะ
เข้าใจ อ๋อถ้าสองอันนี่คือลดใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your
ดอกนะ ไม่ต้องมีต้นนะ นี่ ขาตั้งนะนี่นี่ ขาตั้งแล้วก็ พร้อมดอก นี่เลย ขาตั้งรวมดอก หนึ่งพันห้าร้อยบาท เนี่ย เดี๋ยวนะดูให้ดู นี่เหมือนกัน
ไม่ใช่ค่ะเราใหญ่สองพันห้าค่ะ เราใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่ประชาสัมพันธ์ผิด น้องเขาบอกว่าอันนี้ดอกใหญ่
สองพัน
สองพันห้าคือ
โลค่ะตั้ง
พูดง่ายๆถ้าถ้าข้างหลังที่ดูมาแล้วอะ
พันห้า
หนึ่งพันห้า ถ้าดอกหนา สองพัน
สองพันห้า
ห้าร้อย พูดง่ายๆได้ทั้งดอก แต่ไม่รวมต้นนะมันจะเป็นนั่นอะเป็นขาตั้ง
ขาตั้ง
นี่ ถ้าเล็ก พันห้า พร้อมขาตั้งนะ ไม่ใช่พร้อมต้น เจอ target แล้วเหรอ เจอ target เพราะคุณเจอเพื่อนใช่ไหม คุณเจอเพื่อนเหรอนั่นไง เพื่อนคุณยืนเรียกลูกค้าอยู่นั่น เยอะ เลือกให้ถูกอ่ะ หมายถึงว่าเลือกตามความต้องการ เพราะถ้าเลือกไปเกินนะ มันก็ได้สวยแหละ แต่เพียงแต่ว่ามันคำกำจัดความก็คือว่า เราก็จะไปคิดว่า เอ๊ะ เราจะใช้ตัวไหนกับอะไรยังไง นี่คุณดูนี่ อันนี้มันเซ็ตแฟชั่นไว้แล้วเลยเนาะ ถ้าเซ็ตข้างหน้านี่ถูกดี สี่สิบเก้า อันนี้คละ แล้วแต่ว่าเหมือนเหมือนที่ป้าเลือกไปอะ ไอ้ที่มันเป็นเม็ดเลื่อมอะเอาไม่เปิดหมวกด้วย นี่จุดนี้ เป็นไงลาบูบูอ่ะ เห็นหรือยังลาบูบูอ่ะ เขาไม่เห็นลาบูบู เอาให้ดูลาบูบูอยู่ไหน อ๋อ <laughs> เห็นแล้ว เดินไปเดินมาเนี่ยค่ะ ทะลุคลองโอ่งอ่างเนาะ วันนี้เหมือนมีน้องๆมาเปิดมงเปิดหมวกอะไรเงี้ยค่ะ นี่